ต้อนรับเบบีในท้องมาส่งแล้วไปดูกัน
เย้
ว้าว ไหนไปดูสิ
ว้า
ว้า
ว
วโอ้ยทุกคนมาแล้วไปไปกลับมาดิอ่ะชอบไหมคะ ไหนรถสีอะไรคะ
รถสีเขียว
ว้าว ซื้อให้อยู่ยูกับใครคะ
ใครหญิง
เบบีเบบีอยู่ไหนมัวเออ เย้เอาไปจอดที่บ้านเลยไหมยูใส่ชุดสีเดียวกับรถเลยอ่ะ สีเขียว นี่นะคะ ซื้อมาให้ลูกสองคน โอ้ สวยมาก ยูขายูทางนี้ลูก สวยไหม
สวย
เดี๋ยวเราเอาคันนี้ไปรับป๊าป๊าที่สนามบินเลยนะ
หอนไหมคะเล่นตรงนี้รอ
ร้อนลูก โอ้ยมีลูกโป่งให้ยูด้วย
นั่งนั่งนั่ง
โอเค ก็คือโทนสีแบบเข้ากับบ้านมาก อ่ะขึ้นไปดูสิขึ้นไปดู
ไปดูด้วยนะ
โอเค เข้าไปเลย โอ้โห ยูยูบอกว่าขึ้นไปดูแล้วนะ ว้าว
เย้
เออ ชอบไหมคะลูกอ่ะยูยูนั่งไหน เบบีนั่งไหน
ไปถึงนั่งหลังหญิงมานั่งข้างหน้า
ได้เดี๋ยวแม่ซื้อคาร์ซีทสองอันใส่ให้นะ
แต่ยูจะนั่งข้างหน้านะ
ได้ค่ะ แล้วให้ใครขับดีคะ
ป๊าป๊า
ให้ป๊าป๊าขับ งั้นเดี๋ยววันนี้เราขับไปรับป๊าป๊านี่มีตู้เย็นด้วยนะ มีตู้เย็นตู้ร้อนป้าแนน ทีวีจอใหญ่สองจอเลย
นี่ตู้เย็นเหรอ
ใช่
เอาเปิดปิดได้ด้วยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวแม่เปิดให้ดูนะคะ อ่ะป้าแนนนั่งข้างหลังใช่ไหมไหนยุลองเดินไปข้างหลังที่เดินได้ไหมอุ้ยเดินได้ แล้วผู้ใหญ่เดินได้ไหม
เดินไม่ได้ตัวใหญ่เกิน
เอ้า นี่แม่แม่เปิดหลังคาได้ด้วยนะอุ้
เย้
ยอ่า ไปโรงเรียนทีนี้สบายเลย ไปส่งอยู่ยุโรงเรียนกับเบบี
แยกตู้เย็นก่อน
<laughs> แช่ตู้เย็นก่อนอ่า
ทำเรื่องเย็นแล้ว
ค่ะลูก